นี้เรามีปลาแดดเดียวนะคะอันนี้ลุงเหิมทอดกรอบเลย แดดเดียวค่ะเนี่ย อืม กรอบกรอบเหลืองอลาม เหลืองเหลืองกรอบแดดเดียวค่ะทุกคน แต่เรายังมี แกงน้ำเคย แกงน้ำเคยนี้ที่ป้าไปซื้อเคยปลานะคะนี่มาแกงแล้ว ฝีมือลุงเหิมเหมือนเดิมค่ะ แกงปักใต้บ้านเราแกงปักใต้บ้านเรา ก็จะมี มะเขือเปราะแล้วก็ มันนะคะมันล้า คือมันเทศนะคะทุกคน ถ้าบ้านป้าก็เรียกมันแก้ว มันแก้วแดง น่าอร่อยค่ะทุกคนมาแล้วโรยโรยโรยจากหูโรยจากหูโรยจากหู